แชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปด่วนๆครับ สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับวันนี้มาสายนิดนึงนะอย่างที่บอกนะครับหาก FC ท่านใดนะครับอยากจะติดต่อกับแบงค์เข็มเพชรนะย้ำนะอยากจะติดต่อกับแบงค์เข็มเพชรนะครับคุณประเมินติดต่อมาได้เลยและประเมินราคาฟรีนะครับใครเก็บเงินคุณคือโจรคุณจำคำแบงค์ไว้ใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพครับวันก่อนครับผมได้ลงคลิปเหรียญบาท รัชกาลที่9ที่แบงค์รับซื้อในราคาเหรียญละ 100,000 บาทไปมีหลายๆท่านบอกว่ามีกันเต็มเลย ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยไอเหรียญบาทที่มันมีราคาอันละแสนเนี่ยมันหาโคตรยากเลยนะต้องพูดแบบนี้มันหาโคตรยากเลยนะแต่หลายๆท่านบอกเฮ้ยแบงค์ฉันมีวันนี้ครับคุณจะได้เห็นครับว่าเหรียญบาทที่มีราคาเหรียญละ 100,000 มันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดท่านใดครับที่ดูคลิปนี้อยู่เห็นไลฟ์นี้อยู่ขอไลค์รัวๆคนละ3ทีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่บุญสงครับสวัสดีครับก็อย่างที่บอกนะครับหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วมีของเก่าอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะขายคุณติดต่อแบงค์มาเดี๋ยววันนี้ครับเหรียญบาทอันละ 100,000 คุณจะได้เห็นแน่นอนครับสวัสดีครับนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดมีของเก่า อยู่ที่บ้านแล้วอยากขายคุณฟังนะคุณสามารถติดต่อแบงค์มาได้ add ไลน์ ID นะครับตามหน้าจอนะครับหรือว่า SIBANK 0840721303ส่งรูปของคุณมาประเมินราคาที่เราได้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนวันนี้ Facebook ปิดกั้นอีกแล้วเหรอ <coughs> นะครับวันนี้ Facebook ปิดกั้นอีกแล้วนะครับเอาใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับสวัสดีพี่แพงครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อน ใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์พี่ก็ตายบอกว่าส่งรูปประเมินราคาแล้วจัดไปครับนะครับขอบพระคุณครับใครที่จะบอกว่าไงอ่ะเป็นมิจฉาชีพอ่ะแม่งจะให้คุณโอนเงินค่าบัตรรับประกันค่าบัตรรับรองอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมหยิบเหรียญบาทอันนี้ให้ดูอยู่นี่หรือเปล่านี่ เหรียญบาทอันละแสนหลายๆคนเอ้ยแบงค์พี่มีเน่ วันนี้คุณจะได้เห็นนะครับเหรียญบาทที่มีราคาเหรียญละ100,000แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนคุณจะไปดูเหรียญบาท คุณแชร์ก่อน แชร์ไปครับไม่ว่าจะทาง TikTok ทาง Facebook คุณแชร์ไปฮะ และวันนี้ครับ คุณจะได้เห็นแน่นอนแชร์ไปครับแต่ก็อย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับเมื่อเช้าที่แบงค์มาช้า แบงค์ไปบ้านลูกค้ามา เมื่อเช้าที่แบงค์มาช้าแบงค์ไปเช่าพระมาจ่ายเงินไป 740,000 บาท เขาบอกว่าเฮ้ยแบงค์พระแบบนี้ที่บ้านพี่มีเต็มเลยแบงค์มาดูป่ะบ้านเขาอยู่ตรงตลิ่งชันเมื่อเช้าผมออกไปนะตั้งแต่7 โมงครับพี่ดูนี่ 740,000 บาท บางคนเฮ้ยแบงค์พี่มีพระแบบนี้อยากจะให้แบงค์ไปดูที่บ้านต้องทำอย่างไรคุณครับคุณฟังนะคุณส่งรูปพระของคุณนะครับมาประเมินราคาก่อนหรือ คุณหยิบพระของคุณและคุณเดินทางมาหาแบงค์ มาได้เลยตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาสี่ย่านเช็คพระฟรีนี่คุณดูดิ พระเก่าพระใหม่พระกล่องหากตรงกับที่เราต้องการคุณรับเงินเลยนะพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระกุมีแบบนี้คุณติดต่อมาครับขอบพระคุณครับอ่ะและคุณดูนี่ อันนี้คือพระ กรุ บางบ้านมีเยอะมากครับนี่ พระบูชาแบบนี้นี่ บางบ้านมีเยอะมากแบงค์รับเช่านะคุณมีพระแบบนี้นะครับหรือคุณจะมีพระรัตนะ นะครับหรือจะมีพระกุต่างๆโคนสมอนะครับหรือว่าจะเป็นโคนเสมอเอ้ยไม่ใช่นะครับโคนสมอหรือว่าจะเป็นพระกุต่างๆ <coughs> อยุธยา ลพบุรีราชบุรณะรับหมดนะครับใครที่มีพระเครื่องแล้วอยากจะปล่อยนี่พี่ดูดิเนี่ยเช่าทุกวันนี่ถาดนี้เช่าเมื่อวาน เช่าทุกวัน นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เช่าทุกวัน นะครับเอาใครเข้ามาแล้ว ทักทายกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยนี่อ่ะคุณดูนี่นี่คือพระเครื่อง <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ นี่คือพระเครื่องที่แบงค์บอกว่าใครมีพระแบงค์รับเช่านี่อย่างเช่นองค์แรกนี่อันนี้ หลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจนี่คุณมีแบบเนี้ย คุณหยิบมา นี่เห็นไหมมีแบบนี้คุณหยิบมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้องมันเป็นอะไรเนี่ย เห็นไหมฮะหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจแบงค์รับเช่าหมดนี่คุณจะมีพระกี่องค์ก็แล้วแต่นี่คุณดูดิวันเดียวแบงค์เช่า3 องค์ เห็นไหมอันนี้หลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจนะแล้วนี่คุณดูนี่เดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดก่อนเดี๋ยวพัง อันนี้ครับพระคำข้าวครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเนี่ยหลายๆคนเฮ้ยแบงค์พี่มีเต็มเลยแบบเนี้ย เฮ้ยแบงค์พี่มีอยู่เยอะเลยติดต่อมาครับนี่หรือจะเป็นนี่ เมื่อกี้คำหมากอันนี้คำข้าวคำข้าวจะเป็นสีขาว นะครับมีแบบนี้คุณติดต่อมาหรือองค์ต่อไปฮะที่จะหยิบให้ดูนี่ เหรียญจตุคามเหรียญองค์พ่อหรือว่าเหรียญสแตมป์จตุคามรามเทพนี่แบบนี้ บางบ้านมีเยอะเลยครับจตุคามเฮ้ยแบงค์ ตอนนี้แบงค์ยังรับเช่าเหรอเหรียญองค์พ่อพี่มีแบบนี้อันหลักหมื่นนะครับมีแบบนี้อันหนึงหลักหมื่นนะครับหรือจะเป็นนี่พญาเต่าเรือนอันนี้เช่าน้องที่นครปฐมมา พญาเต่าเรือนมา5 องค์ พี่แบบนี้นะครับสุขใจสวยๆแดงๆองค์ 4-5 พัน สวยๆแดงๆแบบนี้องค์หนึ่ง 4-5 พันนี่อ่ะแล้วดูนี่องค์ต่อไปที่หยิบไปดูนี่เหรียญเจ้าตาก เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี่แบบนี้แบงค์รับเช่านี่นะครับองค์ต่อไปครับที่หยิบไปดูอันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนี่เห็นปะสองหน้าแบบนี้นี่สองหน้าแบบนี้ปั๊บเข้าไปนะครับหรือจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นี่ นะครับนี่อาจารย์ของตีใหญ่นี่คุณมีแบบนี้เอามาขายได้เหรียญหนึ่งหลักหมื่นสวยๆเหรียญหนึ่งหลักหมื่นนี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่ เสื้อเกาะเมืองเพชรเยอะไหมล่ะ เยอะไหมล่ะมีอีกเดี๋ยวหยิบให้ดูอีกวันนี้ไม่รีบนะครับวันนี้ไม่รีบองค์ต่อไปครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญจักรเพชรวัดดอน เหรียญพรมถึงแม้จะเป็นเหรียญที่ไม่แพงแต่บางบ้านเจอทีละเป็นถุงถุง ถุงละ100 200อันเนี่ยคุณเจอแบบนี้คุณหยิบมาขายผมได้ องค์ต่อไปครับ25พุทธศตวรรษเนื้อชิน25พุทธศตวรรษเนื้อชิน นี่ คุณมีแบบเนี้ยคุณเอามาขายเราคุณมีแบบเนี้ยคุณติดต่อเรามาองค์ต่อไปครับที่เอาให้ทุกคนได้ดูครับ อันนี้เป็นพระเครื่องของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ที่หยิบองค์นี้ขึ้นมาให้คุณดู ผมจะบอกคุณว่าสภาพไหนแบงก์ก็ซื้อ นะครับสภาพไหนแบงก์ก็ซื้อใครที่มีพระเครื่อง อยู่ที่บ้านแล้วอยากขาย คุณติดต่อมาสวัสดีพี่นิยมครับพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องคุณเอามาเช็คฟรี เอามาเช็คฟรีได้ที่ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน ย้ำนะครับร้านเปิดทุกวันนี่คุณมีแบบนี้นี่พักกล่องแบบนี้เนี่ย คุณติดต่อมาคุณติดต่อมานะใครที่ดูอยู่วันนี้ คุณฟังแบงค์ให้ดีสวัสดีพี่ไก่ครับสวัสดีพี่ไก่สวัสดีจันเชิดครับอ่ะคุณฟังแบงค์ให้ดีเหรียญ1 บาท ที่มีราคาละ100,000เหรียญบาทละแสน ใครอยากดูพิมพ์อยากดูแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย บาทเดียวนะบาทเดียวนะ <coughs> 1 บาทอะไร100,000ใครอยากดูพิมพ์อยากดูครับใครเป็น FC ผมขอคนละ1แชร์ได้ไหม ใครเป็น FC ผมคนละ1แชร์ก่อน สวัสดีพี่ทองดีครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะเข้าร้านนะจ๊ะวันนี้นะครับมีนัดลูกค้าตอน 10:30 นนะครับเข้าร้านทุกวันนะครับมาได้เลยนะครับร้านอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาที่ย่านสวัสดีพี่อันติ้งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่นิยมครับสวัสดีครับอ่ะ ใครอยากดูพิมพ์อยากดูขอไลค์รัวๆใครเป็น FC ผมขอคนละ1แชร์เนี่ยเหรียญอยู่ในมือแล้วเหรียญบาทละแสน รับซื้อจริงไม่โกหกไม่หลอกลวงเพราะไม่รู้จะโกหกทำไม อ่ะมีใครอยากดูไหมอ่ะมีคนอยากดูอยู่3คนสวัสดีพี่สุภาวดียงยศครับ มีคนอยากดูอยู่3คนเดี๋ยวผมส่งให้ดูใน inbox ไหม ดีเหมือนกันนะ ดีไหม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  อ่ะ มาเดี๋ยวผมขอตอบไลน์แป๊บหนึ่ง10 วินาที นะครับตอนนี้มีลูกค้ามาที่ร้านแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะไปเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเหรียญ1 บาท รัชกาลที่9ที่มีราคาอันละ 3,000 <coughs> คือมีราคาอันละ 100,000 คือเหรียญนี้ บางคนเอ้ยแบงค์พี่มีเหรียญแบบแบงค์เลย ผมลงรูปไปมีแต่คนบอกว่าไงรู้ป่ะฉันมีหนูมี ตอนนี้ใครมีเตรียมตัวให้ดีครับ คุณอาจจะโชคดีแล้วเจอเหรียญแบบนี้เนี่ย เพิ่งซื้อมาเนี่ย อ่ะดูก่อน เนี่ยอันละแสน ชัดไหมชัดไหมชัดไหมอ่ะ ชัดไหมชัดพิมพ์ชัดให้ผมหน่อยแล้ว เนี่ยอันละแสนชัดพิมพ์ชัดนะ เนี่ย1 เหรียญ 100,000 ใครอยากรู้ว่าดูยังไงไหม พอผมลงไปปุ๊บโอ้ยฉันมีพอไม่ซื้อมาที่ร้านมาไม่ซื้อโกรธ และตอนนี้มีมิจฉาชีพโคตรของโคตรเยอะไม่ได้เยอะธรรมดา เยอะมากๆเยอะที่สุด สวัสดีพี่ประชนจาก101ครับ เสียงไม่ชัดรับชมอยู่ไหน รับชมอยู่ไหนกันบ้างใช่ไหมอ๋อนะครับผมอยู่กรุงเทพพี่พวกพี่ๆอยู่ไหนกันบ้างล่ะพิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหมล่ะ พวกพี่ๆพิมพ์บอกผมหน่อยอยู่ไหนกันบ้างนะครับอ่ะเรามาดูครับ เหรียญ1 บาท รัชกาลที่9ที่เป็นเหรียญแบบนี้เนี่ย บางคนเอ้ยฉันมีเต็มเลย สวัสดีจากเชียงรายชลบุรีครับสักแก้วชัดเจนขอบพระคุณครับพี่ดูนะเมื่อพี่ๆมีเหรียญ10 บาทไอเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9เหรียญนี้จุดสังเกตครับ คุณเห็นไหมเหรียญบาทเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบตาแผ่นดิน เหรียญแบบตาแผ่นดินคุณฟังนะแบบธรรมดาไม่มีราคา คุยกันให้ชัดๆคุยกันให้ชัดเจนก่อน เหรียญ1 บาท แบบธรรมดามันไม่มีราคามีราคามันต้องเป็นแบบนี้ อ่ะคุณดูครับ นี่ต้องจับแบบนี้ถึงจะเห็น เห็นไหม เหรียญ1 บาทเหรียญนี้มีความพิเศษยังไงเห็นปะ ถึงขายได้100,000ต้องพิเศษสิ เพราะถ้าเกิดไม่พิเศษมันจะไปขายยังไงอะดูนะครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญ1 บาทเหรียญนี้ พี่หยิบขึ้นมานะ แล้วดูตรงไหนรู้ป่ะ ชี้ดู นี่ ยอดตาแผ่นดิน ดูจุดเดียว ย้ำนะดูจุดเดียวจุดอื่นคุณไม่ต้องดู เหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่ทั้งหมด2บล็อก หน้ายอยักษ์ตรงหลังเล็ก หน้ายอยักษ์ตรงหลังใหญ่หน้ายอยักษ์ตรงหลังหัวหันข้าง เหรียญละ100,000นะครับ ฟังนะเหรียญที่มีราคาจะต้องยอดเจดีตรงกับยอยักษ์เท่านั้น ถ้าไม่ตรงไม่มีราคาไม่ตรงไม่ซื้อ เห็นไหมเอาใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย ไม่ตรงไม่มีราคา ไม่ตรงไม่ซื้ออ่ะพี่ดู ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อยนี่ เนี่ยคุณเจอแบบเนี้ยเอามาขาย เจอแบบเนี้ยเอามาเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยเห็นไหมยอดเจดีตรงเนี้ยตรงที่ยอยักษ์อ่ะคุณดูเอาใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหมใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วนะครับเนี่ยคุณเจอแบบเนี้ยเอามาขายเราได้1 บาทแลก100,000 <coughs> นะครับ1 บาทแลก100,000มารับเงินกลับบ้านได้เลยคุณมีเหรียญบาทใช่ไหม คุณหยิบพระเครื่องมาด้วย พระเครื่องแบบเนี้ยคุณหยิบพระของคุณและคุณติดพระมา คุณจะมีพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระกุอย่างที่แบงค์บอกเนี่ยชุดนี้จ่ายไปหลายตังค์เมื่อเช้าอ่ะคุณดูเนี่ย มาทีเป็นตะกร้า มาทีเป็นถุงๆแบบนี้แล้วคุณดูครับหากท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมีพระเครื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วอยากจะประเมินราคาอยากจะตีราคาอยากจะเช็คราคาคุณหยิบพระของคุณโอ้โหหนัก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 และคุณเดินทางมาหาแบงค์มาได้เลย100 องค์ก็เช็คให้ฟรี200 องค์ก็เช็คให้ฟรี บอกเลยครับบอกเลย นะครับมีพระเครื่องเนี่ยเหมือนมีเงินสดอยู่ที่บ้าน <coughs> บางคนวางพระอยู่เฮ้ยแบงค์ พระแบบนี้แบงค์ซื้อเหรอผมบอกเลยนะบางคนรับเงินเป็นล้านๆกลับบ้านนะครับกับพระเครื่อง นะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่นะขณะนี้ผมขอหน่อยได้ไหม1แชร์3ไลค์เปิดการมองเห็นนะครับอย่างที่บอกนะครับหากท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมีพระเครื่องมีเหรียญเก่ามีแบงค์เก่าแบงค์เก่าหลายคนถามเฮ้ยแบงค์แบบไหนที่ขายได้อันนี้คุณดูนี่ แบงค์เป็นแหนบแบบนี้เราก็ซื้อเนี่ยเอาคุณดูนี่แบงค์บาทไอ้แบงค์5 บาทกับแบงค์10 บาทอันนี้คุณดูนี่อันนี้แบงค์5นี่ อันนี้แบงค์10นี่ คุณพบเจอแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณอยากจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินสด คุณนึกถึงแบงค์เลยเอาไปเข้าธนาคารก็500นะแบบนี้สวยๆไม่มีรอยแหนบละหมื่นเนี่ย คุณมีแบบนี้คุณติดต่อมานะครับแบงค์ยินดีรับซื้อของคุณและจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนนะครับอ่ะใครมีคำถาม ใครมีคำถามถามมาเลยเดี๋ยวผมตอบให้นะครับ เหรียญที่คุณประกาศซื้อจะเอาไปขายได้ที่ไหนฟังนะครับที่ของที่แบงค์ประกาศซื้อไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง เครื่องเงินพานเงินขันเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามคุณเอามาที่ร้านเราได้ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่าน ร้านเปิดทุกวันนะครับขอบพระคุณครับพี่ประกามาถามว่าแบงค์ร้อยแถบขาวรับซื้อไหมแบงค์ร้อยแถบขาวยังไม่มีราคานะครับ แบงค์ร้อยรับหลังพระเทพรับไหมแบงค์ร้อยหลังพระเทพมีราคาต้องเป็นแบบตัวอย่าง ต้องมีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่างเท่านั้นครับสวัสดีพี่นิยมเชยชัยภูมิครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับจะต้องมีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่างเท่านั้นและ ขอชี้แจงตรงนี้นะฝากนะกราบละกราบกราบกราบ แบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรีนะครับ ย้ำเลยแบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับใครเก็บเงินเนี่ยคุณอย่าไปจ่ายคุณเชื่อผมนะ มี FC ของเราโดนหลอกเนี่ยเยอะมากตอนนี้ โดนหลอกเยอะมากนะครับพี่มนัสถามว่าผมมีเหรียญจีนท่านจอมพลอยู่ซื้อไข่รับไหมรับนะครับสวยๆอันนึงหลักหมื่นไม่สวยสตาร์ทให้ 2,000 3,000 นะครับสวัสดีพี่ สมใจนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับ มีมิจฉาชีพเยอะมากเป็นพวกจะบอกว่าไงอ่ะพวกอยู่ตามตะเข็บชายแดนอ่ะเมียนมาบ้างเขมรบ้าง อะไรพวกนี้ระมัดระวังกันนะครับมันไม่ได้มีเฉพาะผมคนเดียวนะโลกออนไลน์ตอนนี้ อยู่ยากมากเอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่แล้วมีของอยากจะขายคุณสามารถเดินทางมาหาแบงค์ได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันย้ำนะครับร้านเปิดทุกวันมาได้เลยนะครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ที่ร้านร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่านไปแล้วนะเจอกันที่ร้านนะสวัสดีครับ